สวัสดีครับ ในตอนที่ ห้า นี้เราจะมาพูดถึง การทำ pr news นะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์ข่าวสารในขณะที่เครื่อง พี ซี boot ขึ้นมานะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ปกติแล้วเวลาที่เราตั้ง boot from network นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูปนี้นะครับ โอเค เรามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเป็นรูปอื่นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนกันดู เราก็เริ่มต้นด้วยการ install pr news นะครับ ใส่รหัสผ่าน papa หนึ่งสองสาม แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าเมนู boot เมนูส่วนหนึ่งนี้นะครับ บอกว่า จะเริ่มใช้งาน pr news แล้วนะครับ เราก็กด space bar เลือกทุกเครื่องนะครับ เอาละทีนี้เราก็ย้อนกลับมาเปิดเครื่อง test หนึ่งดูนะครับ อันนี้คือตัวอย่างแรกนะครับ จะได้เป็นภาพประมาณนี้ ทีนี้เราก็ไปทำภาพขนาด หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ มานะครับ แล้วก็นำมา อัปโหลดขึ้นไปผ่านโปรแกรม FileZilla ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ เราเตรียม Windows ไว้แล้วตัวนี้นะครับ มี wallpaper อยู่ แล้วก็มี FileZilla Client โอเค เราก็เปิด FileZilla Client นะครับ เอาล่ะ เซิร์ฟเวอร์เรานะครับ สิบจุดศูนย์จุดหนึ่งร้อยจุดสองห้าหนึ่ง pr new นะครับ คือ user นะครับ password หนึ่งสองสามสี่ห้าหก port ยี่ พอร์ตยี่สิบสองนะครับ อันนี้เราจะเข้าด้วยพอร์ตยี่สิบสองนะครับ โอเค เอาละใน Home pr new นี้ก็จะมี ไฟล์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น dent สอง jpg ตรงนี้มีนะครับ เยอะแยะมั้งนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาละทีนี้เราก็จะเอาไฟล์ของเราบ้าง ก็ไปที่ Desktop ไฟล์นี้นะครับ เราก็ลากใส่นี่เลย เรียบร้อยแล้ว เราก็ disconnect ไป เอาละทีนี้เราก็มาเลือกทางฝั่งนี้นะครับ บอกว่าตอนนี้เราอยากให้มันแสดงเป็นรูป นะแล้วก็กดแท็บ มาที่ด้านขวานี้ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ เอาละ โอเคเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูนะครับ ลองสตาร์ทดู ทุกเครื่องที่สตาร์ทขึ้นมาก็จะเป็นรูปนี้หมดเลย โอเคนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เรา <coughs> ต้องการจะยกเลิกกลับไปใช้รูปนกเพนกวินเหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่ uninstall pr news ตัวนี้นะครับ เราก็เลือก ทุกครั้งที่เลือกในการทำข่าวใช้กับไม่ใช้จะต้องมาตั้ง boot เมนูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปผ่านการตั้ง boot เมนูปกตินั่นเอง โอเค เอาละอันนี้ก็จบสำหรับตอนนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ pr news ขอบคุณครับ